สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านเลยนะครับเนาะอ่านะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับก่อนหวยจะออกนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ใครที่ไม่เคยถูกเลย หรือใครที่เคยถูกอยู่แล้วนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ก็ขอให้ถูกนะครับ เฮงๆปังๆกันรับทรัพย์กันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอ่ะนะครับนั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้ดูหลากหลายสูตรผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนี่ลงให้ไปแล้วนะครับเนาะโค้งสุดท้ายบนล่างนี่ ถ้าใครไม่เห็นไม่เจอคลิปนี่เดี๋ยวยังไงตรงท้ายคลิปเนาะจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันนะครับเนาะสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนี้ก็ให้ไปหลายวันแล้วนะครับยังไงน่าจะได้ดูกันหลายท่านแล้วแหละนะครับงวดนี้มั่นใจนะครับว่า ไม่เข้าบนก็เข้าล่างแหละในงวดนี้นะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะมาทบทวนนะครับ ซึ่งสูตรที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรนี้นะครับ สูตรที่เข้ามานะครับ บ่อยมากเลยนะครับในปีนี้ เนี่ยเป็นสูตรอะไรดีนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วหลุดไปเนาะเนี่ย น่าจะสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่านะนะครับยังไงก็ขอให้เขาสลับเข้าสลับหลุดด้วยกันนะ ก็เพราะว่าในงวดที่แล้วหลุดไปนะในงวดนี้นี่ก็ได้นะครับได้มาในที่ในเลขนี้สำหรับในสูตรอะไรดี นี่แหละนะครับเนาะ เนี่ย สูตรนี้ไม่ธรรมดานะครับเนาะ ปีนี้หลุดแค่หนึ่งหนึ่งงวดสองงวด สามงวด สี่งวดนะครับ เนี่ยปีนี้หลุดแค่สี่งวดเองนะครับเนี่ย ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ยมันมักจะเข้า อันนี้ของปีที่แล้วเนี่ยที่เริ่มทำมาเลยตั้งแต่ในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับสำหรับในสูตรนี้ เป็นสูตรบนเนาะเนี่ย เริ่มทำมานี่ก็เข้ามาสามงวดติดเลยนะครับแล้วก็มาหลุดสามงวดเนาะเข้าหลุดสองเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่ง เนี่ยปีนี้เนี่ยเข้าติดต่อกันหลายงวดเลยนะครับเข้าสี่ หลุดหนึ่ง วันนี้เข้าห้าเลย นะแล้วก็มาหลุดหนึ่งแล้วก็เข้าบนแล้วก็มาหลุดนะในงวดนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะจะไปเข้าบนหรือเข้าล่างมีในนี้แน่นอนนะครับนี่แหละ หรือว่ามันจะเลขออกนะครับเอกเลขออกอายุผมเนาะเนี่ย สามสองสามสามนี่ เพิ่มแต้มลดแต้มอายุสามสามนะครับเนาะโอ้เถาแล้วตัวนี้ <laughs> นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรอะไรดีแล้วก็ สูตรนี้ก็ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับสูตรสี่เก้าเก้านี่เป็นสูตรสามตัวนะครับ เนี่ย ตัวสีดำๆนี่จะเป็นในสูตรสี่เก้าเก้านะครับ ตัวสีน้ำเงินจะเป็นในสูตรสิบเก้าปีซึ่งในงวดที่ก็ถ้าเอาจริงๆนี่ในสูตรสี่เก้าเก้านี่ถ้านำไปตัดสองตัวเนี่ยซื้อบนล่างเนี่ยก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่งวดแล้วนะครับเนี่ย งวดที่แล้วนี่ก็ตัดหนึ่งสี่นะ ส่วนในสูตรสิบเก้าปีนี่ก็ตัดเข้าเก้าสี่นะก็เกือบสามตัวเลยนะครับแล้วเนี่ย อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับในงวดล่าสุดเนี่ยก็ได้ในตัวนี้ หรือจะนำไป นี่ ตัดกันกับในสูตรนี้นี่ นี่แหละ ถ้าตัดสองตัวเนี่ยเออนะครับมันมีตัวไหน สามเจ็ดสามหกไม่มีเลยเนาะนะครับ สองศูนย์ก็ไม่มีมีสองหนึ่ง ส่วนในชุดนี้อ่านะครับ นั่นแหละนะครับเนาะไม่สูตรไหนก็สูตรหนึ่งนี่แหละสูตรสิบเก้าปีหรือสี่เก้าเก้านะครับที่จะเข้าอ่ะนะครับใครชอบเลขไหนก็นำไปจับกันได้นะครับเนาะ ก็สำหรับในเลขเหมือนเนาะ ยิ่งในเหมือนห้านี่นะครับตัวเด่นก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ เนี่ย เหมือนห้าเนาะที่ศูนย์กับศูนย์ตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยงวดที่แล้วก็ไปเข้าบนเนาะหลังๆนี่มักจะมาบนแล้วมาบนสามงวดติดเลยนะครับเนาะ แปดเจ็ดก็มาเจ็ดศูนย์สองนี่ก็มาศูนย์เก้าแปดนี่ก็มาเก้านะแล้วก็งวดล่าสุดหนึ่งสี่นี่หนึ่งสี่จะมาบนไหมนะหรือว่าเน้นหนึ่งสี่ มาบนก็หนึ่ง เนี่ยถ้าในสูตรนี้มาบนนี่ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะตัดไปหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี่ หรือจะเป็นในที่หนึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่าเด่นหนึ่งมาหรือเปล่าเพราะว่าในตรงนี้ไม่มีสี่เลยทั้งสองสูตร แต่ก็มีเด่นสี่ในสูตรอะไรดีนี่แหละ เนี่ยมีทั้งสี่ทั้งหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมันมาออกเหมือนกันเนี่ยสี่หนึ่งแต่งวดที่แล้วออกไปแล้วเนาะ เออนะครับ อ่ะนี่แหละหรือว่าจะมาจับในสูตรนี้นี่ สูตรนี้เป็นสูตรปกสลากนะครับ ซึ่งเนี่ย สูตรนี้ต้องยอมนะครับเนาะเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ยังไม่หลุดเลย เนี่ยมันอาจจะจับมาก็อาจจะหลายชุดนะครับส่วนมากก็จะเข้าบน เนี่ย เรามาดูนะครับถ้าจับไม่เป็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองจับนะครับลองเขียนให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเผื่อมันจะมีชนกันกับในสูตรสามตัวนะครับ สูตรสามตัวแล้วก็สูตรอะไรดีนะเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งยังมานะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ใครไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกเด้อนะครับเนาะ สำหรับในงวดของวันที่สิบหกนะครับ สิงหาคมก็ หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดเนี่ย เนี่ยถ้าจับมา เนี่ยหรือจะจับตรงนี้ก็ได้เป็นเก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์เนี่ยหรือหนึ่ง ศูนย์เนี่ยแต่ก็มีในนี้เนาะแต่ไม่มีแค่เก้า ศูนย์เนี่ยอาจจะเพิ่มเก้า ศูนย์เนี่ย เนี่ยแต่มันก็จับตรงนี้ได้นะหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนี่แต่มันแต่มันนานๆมันจะออกมาแบบนี้นะครับแต่เนี่ยจับแบบนี้แหละเนี่ยมีในนี้แหละ ซึ่งก็ถ้าดูกับในสูตรสามตัวนี่มันเหมือนจะเห็นนะครับเนี่ยสูตรนี้ด้วยนี่ หนึ่ง สองนี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามที่มีนี่ เออนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มีเด่นสองเด่นสามเหมือนกันเนาะ เนี่ยมีศูนย์ สามนี่ถ้าตัด แล้วก็ถ้าเป็นในสูตรนี้นี่ถ้าตัดก็จะมีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เนี่ยหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดน่าจะ เลขดังหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนาะ หนึ่ง เก้าเนี่ยถ้าว่าชอบหนึ่งเนี่ยผมว่าในในในเก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดเนี่ยที่จะมานะครับถ้าหนึ่งจะมาเนาะหรือจะเป็นสาม หนึ่ง นะนะครับ ใครชอบเลขไหนก็ลองนำไปจับกันเด้อนี่แหละ เนี่ยก็แคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือจะจับวินกันในตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีในสูตรก่อนหน้านี้เนาะที่ผมลงให้ไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่ สองตัวบนนะครับออกในที่ในเก้าสี่นี่แหละ ก็ไล่มาตั้งแต่ในปีสี่สองเลยนะครับซึ่ง สถิตินี่ ออกมาล่างนะครับเนี่ยชุดล่างเนี่ย มีในนี้แน่นอนนะครับล่างนี่ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งแหละนะครับ แล้วก็ในโค้งสุดท้ายนี่ผมก็จับในจากในสูตรนี้แหละนะครับ เด่นๆเลยก็เอาในสูตรนี้นะครับเป็นหลัก ที่นำมาจับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็ลองนำไปดูเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะผิดถูกยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่แหละ ที่ว่าผมทำตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเอามาจากสูตรปกสลากเนี่ย นั่นแหละมันก็มา สิบ สี่งวดเนาะสิบสี่งวดได้สิบสี่งวดที่ออกทั้งบนทั้งล่างมีในนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ที่ยังไม่มาเนี่ยก็คือเก้าแปดเนาะเก้าเก้าเนี่ย งวดที่แล้วที่ยังไม่มาสี่ก็ก็มาสี่ในงวดที่แล้วเนาะ เออนะครับก็แสดงว่ามาครบทุกตัวเลขแล้ว นะ นะครับ นี้มาสามมาหนึ่ง มาตัวเลขเดียวเก้าสามตั้งแต่ต้นปีเก้าสี่มาหนึ่งสี่งวดที่แล้ว เนี่ย ก็ลองดูนะครับเนาะ สิบสาม สิบ งวดที่สิบสี่แล้วเนาะ งวดที่สิบห้า ห้านี่ ผมว่าเลขมันจะออกอยู่ในนี้แหละครับงวดที่สิบห้านี่ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนะ มันจะคู่กันกับเลขคู่นะครับห้านี่สิบห้านี่ไอ้ห้าก็ยังมาคู่กันกับงวดที่สองสิบสามคู่กันกับงวดที่สี่นี่ สิบเอ็ดคู่กันกับงวดที่สี่นี่ถ้ามันจะมาซ้ำกัน คู่กันกับเลขคู่งวดที่สิบสี่หรือจะเป็นสิบห้าหนึ่งสี่หรือเปล่า หรือเป็นสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย ถ้าหนึ่งมานี่ติดหนึ่งไว้ตรงนี้ หรือใครชอบสามนี่ก็จับไปในแค่นี้ นี่แหละ ชอบแปด ก็จับไปเก้าแปดจะมาไหมนะครับในปีนี้นี่เออไม่มาสักทีนะนะครับ อ่ะนี่แหละนะครับน้อยยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ในคลิปถัดไปเดี๋ยวเลขไหนมาเยอะสุดแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ